ก็สวัสดีครับอยู่ผม joker หนึ่งห้านะครับอยู่เกม HoN นะผม กับฮีโร่ Devourer นะครับวันนี้ก็เจอพันเจ็ดพันแปดกันเลยทีเดียวนะฮะ มา ก็เข้าสู่เกมนะครับผม อ่าตอนนี้ก็เข้ามาทีที่สองครับ ก็ยังไม่มีอะไรในสกอร์ของเดโว สกอร์รวมก็สองต่อหนึ่งนะ ก็ฝั่งเรามีเจราทันเดอร์คีซี่นะเมดเบย์แล้วก็เดโวฝั่งข้ามมีแรมเพจแซนนะครับวินดี้ ปัปเป็ดแล้วก็คิงข้าว วันนี้ก็สายเลยนะครับ <laughs> ไม่สบายเออเสียงก็เนี่ยนะเป็นอย่างนี้อยู่ อยู่ดีก็ป่วยเฉยนะครับ ปกติผมไม่ค่อยป่วยแบบนานๆทีอ่ะปีละครั้งอ่ะ เพราะเราไม่ค่อยได้ออกไปไหนเราก็อยู่แต่บ้านเนาะ เออ ก็เลยนานๆจะเป็นที เออ <laughs> คู่คู่อ่ะ คู่ไปก่อนครับ ดึงคู่อันนี้ ใจเย็น เฮ้ย เจราใส่โล่ให้ฮะแล้วได้ป้อมเลยครับ ดึงโดนอยู่แล้วแรมเพจว่าไง ล็อกส่วนมาครับเดโวได้คิว แต่ว่าไม่รอด โอ้โห แซนแม่งตาสายส่วนมา มาใจเย็นปั๊บ แกมาแล้ว วาบกลางกดเห็ด เวลสามเองอะเนี่ย ได้ไหม ดึงปุ๊บ อ่า สวย ดึงมาปล่อยตดทันเดอร์ผ่า เย่ แต่ว มาบนต่อ แล้วมันหายไปไหนตัวหนึ่งวะ แรมเพจ อ๋อ แรมเพจไม่อยู่อ่ะ จะมาเปล่าแรม มาเจลาใส่โล่ให้ครับ ได้ป้อมเลยครับ ไปไหนเล่น โอ้ยป้อมตีโคตรเจ็บ อ้าว ตายแทนเปล่า มีคนวาร์ปครับ มีคนวาร์ป เจลาเจลาเจลาฮิว โอ้โห เจลาโดนใบดัก ชิบหายละแซน และแรมเพจมานะครับผม ไปได้คิวอะไรมาถึงแรมเพจ แรมเพจ ไม่ใช่มาถึงได้คิวเลยนะ โอ้ตอนนี้ห้าเท่าครับห้าต่อห้า แรมเพจบอกต่อให้สี่นาที ไปไง มาแป๊บเดียวเวลสามแล้ว
ไป
อืม
The enemy is advancing.
ตอนนี้ไม่มีอะไรครับ มีโค้ดมาเชื่ออันเดียวครับผม ไปเจล่า เปิดมาก็สี่ไม่ดีนะตอนนี้ โอ้ยนี่ไงล็อกใครครับดึงมา โอ้ยปล่อยตดไล่อยู่ครับดิวูได้ แล้วตรงนี้ว่าไง ทันเดอร์ไม่รอด เอาอะไรไม่จะล็อกมาตรงนี้แหละ แต่เดโวดึงขัดไปก่อน
The enemy is advancing.
สูสีวะ มาแมงมากลางแล้ว อ่ะดันบนไป อ้าวคิงเขาอ้อมหลังครับปากอบลินทันเดอร์ผ่าแรงอยู่ มีตัวว้ามาช่วยฮะ ไงคิงเขา <laughs> เดโวมา มาปล่อยตดแล้วดึงมาเฮดช็อตเป็นไง สวย ข้างล่างว่าไง อ่าตอนนี้เวลหกแล้วครับมีกันละ รุนแรงรุนปลอมหมอรุนจริงข้างบน ออกอะไรขวดเพชรแดง มาไอเบน โดดเข้าเลยฮะแล้วแรมเพจชนมาอ้าวเรียบร้อยปะเป็ด ไปสู้ เนเบนวิ่งหนีอยู่ครับแล้วทันเดอร์มาผ่าช่วยหัวแตก เหลือวินดี้ วินดี้ว่าไงวินดี้ ไม่รอดทันเดอร์เก็บสอง มาดูเดโวครับได้รูนเฮดฮะปล่อยตดมากาดแซนอยู่แต่ว่า damage ไม่พอครับผม ไล่อยู่ครับปลาทรายเล่นไปแล้วเหรอ ปลาทรายแล้วเหรอดึงมาอุ้ยกระตุกนิดนึงครับ <laughs> กระตุกเล็กน้อย เนี่ยแอบแล้วจะลาไปไหนวะ จะเอทันเดอร์ผ่าก่อนคมคม เข้าป่าแล้วครับ เอามา ตามมาโอ้โห ไปไหนตอนไหนแล้วเอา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  เอาเจอไหมเจอไหม จึงเอาไอ้เฮ้ยดึงตัวว้าวครับแล้วกัดแดนนะแล้วเพจล็อกช่วยแล้วยังไงเอาแสนตรุย แล้วมาไงและแหลมโอ้โหได้สองเฉย โอ้สวยจ้าจังหวะนี้ นะแล้วเพจก็ดึงมาดีดึงดึงเหยื่อมาดีแล้วเพจก็ออกมาครับได้สองเฉยครับ มา พี เค วุ้ยเจ็ดนาที พี เค แล้วเหรอแปดนาที ถือว่าไวอยู่เนี่ยหกคิวเปิดมาเหมือนจะไม่ดีนะเปิดมาคิวหนึ่งได้สอง ทำว่าไหลครับผม อ่าฮันเดอร์ตรุยอ่ะ อ่าเราบิงก็ส่งแป๊บนึงครับ แล้วดึงมาไม่ไม่โดน มากดรูนไปก่อน เจลาใส่โล่ให้ฮะเออบิงมาคิงเขาทำอะไรไม่ได้ครับ มีโล่มีโล่ปากอบลินใส่ไม่ได้ อาจารย์ มาครับรอหลัง เว้ยได้เลยเหรอได้ป้อมเลยเหรอโอ้โหผ่าเลยครับ เดินผ่าป้อมเลย แล้วขอบใจมากที่วาร์ปมา แล้วดึง <laughs> โอ้ยไวไปนิดนึง เอ้ยจะลาจะลาบิงมา ปล่อยตดครับ กัดเลย โอ้ยไม่กัดไม่กัดนะครับผมไล่ปล่อยตดพอแล้วกัดสวนจังหวะนี้ตายไหมเจลาอุ้ยโอ้เบนเบนมาครับเจลาเจลาเจลาช่วยไม่ทันนะ เมื่อกี้ใครเห็นก็ว่าตาย อ๋อมีเพชรแดงนะครับมีตีเจลาล่อเฉย ไปลุยต่อ กินข้าวไปบอลคิงกี้ ปาโอ้โหเวิร์ดโดนตัวเดียวไม่โดนเซอร์ซี่ อ่าแต่ว่าก็ได้เมดเบย์ไม่มีปัญหา มาเนโวกนเห็นมา จะลามานี่น้อง ไปครับเจลา <laughs> ใส่โล่ให้โอ้แล้วดึงโดนกันเองอ่าวิ่งมาปล่อยตด ไล่ตีก่อนมา ไปไหนเก็บสองเหลือคิงเขาฮะแล้วยังไม่ได้กัดด้วยครับ รอกัดแม่งเลยเฮ้ยกัดไม่ได้ดึงมาก่อนปล่อยตด ตายว่ะเฮียโอ้โห คือ skill สองคิงเขามันในนี่ไง มันใบ ใบเป็นจังหวะกัดมาแม่งใบก็หลุด ตายเลย ปิดตำนานเลยเสียดาย เป็นออกอะไรโลบ็อก <coughs> เรากันแป๊บหนึ่งนะหกวิ เราใครเราไม่เบนอ่ะลำเพจ ออกมาก็เบนแล้วตีเลยฮะ ทันเดอร์ผ่ามาก่อนแล้วเมดเบนโอ้โหโดนใบครับหนีไม่ออกแต่เดโวกูมาแล้วไง โอ้ยเยอะป่ะ โอ้นัวนี่ครับได้มาแล้วกัดต่อเก็บสองโอ้โห ได้สองเฉย อืมตรงนี้วอร์ดเยอะอยู่เหมือนกัน ทางฝ่ายต่างวอร์ด กดเหตุมาครับ
Show me the way.
รอกัดเจ็ดวิ การได้ต้องการคิงคราวรอแป๊บหนึ่งเพื่อน ป้าดึงกัด พา แจ๋ว
Of course.
แหมแม่งเล่นเหมือนง่าย <laughs> ปา เนี่ยดึงช่วยเพื่อนอันนี้ อ่าดึงช่วยเพื่อนมาก่อน โอ้ยโอ้โหจะดาวใส่โลให้ฮะ บิงมาสวนเลยครับ โอ้อ้าวโดนดี เจลาใส่โลให้เราเราปล่อยตนเลือดเราไม่เสียเว้ย เพราะว่า อ่า โลเจลาเหมือนตัวทองอ่ะ เราตัวทองเราก็ไม่โดน skill สองของตัวเองไง skill สองของตัวเองเป็นเวทนะครับ
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
ไป ดึงฮันนี่หลบนะฮะ โอ้โหมานาไม่พอกัด ไม่เป็นไรครับไล่ปล่อยโตดอยู่ แล้ววินดีมาช่วยครับคิงเขาตีเวอร์มาเจลาว่าไงครับโอ้โหเจลาโดนเกาหัวไปก่อนแล้วตุยไหมเอ้ยเจลาอ่าเจลาตีช่วยครับแล้วเพจชนมาฮะมีตีเจลาอยู่ไม่เข้ากลับไปตีส่วนนิดนึงครับผมโอ้โหทันเดอร์เก็บสองปล่อยตดแล้วกัดนะ แล้วหนีก่อนละกันปั๊บ รอเฉย แต่เจลาเพื่อนรักไม่รอด
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
ไป มากดเทสไปกลางต่อครับ
Yes, feeding frenzy. Not one of your better ideas. If you can flee this time.
เฮ้ยโอ้โหเหยียบบอร์ดเต็มๆชี้หายแล้ว <laughs> ดึงช่วยฮะแต่ว่ารอดหรือเปล่า โอ้ยเราสู้เลยครับโอ้โหกดตัวทองมากัดปั๊บเป็ดเลยแล้วเมดเบนโดดมาแต่ว่าเดลโบได้ แล้วบิงมาดักข้างหน้าครับ ถอยครับรอดึงโอ้โหโดนแทนปอ มา โอ้เมดเบนเราล่วงมาแล้วครับอุ้ยโอ้ฝ่ายเราเสียไปสองครับสวยแล้ว บิงมาดึงโอ้โหแม่นซะด้วยดึงและลุมเซิง ไปไหนคิงเขาปล่อยตดไล่กัดวินดีฮะแล้วใครว้ามาเก็บไปสองโอ้ทันเดอร์ผ่าให้ฮะแล้วแซนอ๋อไม่ใช่ปะเป็ด ปะเป็ดมาปะเป็ดอุ้ยมันเกาหัวดึงมาสวยโอ้โหตายไหม ยังไง โอ้ยแซนไม่ลงครับแซนไม่เอาทันเดอร์ อุ้ยบิงหลบกับโดนแรมเพจล่อ อ่าส่วนไหมจังหวะนี้ ครับ เจลาใส่โล่ให้แล้วดึงมาโดนอยู่ไล่ตีอยู่ครับอีกทีเดียวโอ้โหจะตายกลับมาได้คิวอะ
Stay down.
โอ้ย อันเดอร์รอดไหมไม่รอดโดนแซนล่อไปแล้ว โอ้ยนี่ โหดจัดเดโว นะเป็นตัวแทงที่ คิวได้นิดหน่อยโอ้โหยี่เอ็ดตัวละ สิบสี่สิบห้าทีครับผม เออ แรงก็ตึงอยู่นะพันแปดกว่า พันแปดกว่าสองคนพันเจ็ดกว่าสามคน ต้นเกมเดโวมันในนี่ไง ไอ้มันกัดชุดหนึ่งกับตุยแล้ววะ ไป
Show me the way.
ต่อ เจลา อ่ะบิงมาครับเจลาใส่โล่ให้ครับโหเจลาฮิวแล้วได้คิวไปเลย ตามปาเปต่อ ปล่อยตดตัวทอง ไล่ตีเรื่อยๆฮะ ปาบ เรายังไม่กัดฮะเก็บกัดไว้ตัวไหนอุ้ยลำเพจลากคิงเขาอันตีเบอร์มาครับแล้วดึงคิงเขามาดึงมากัดเจลา เจลามีฮิวไหมเจลา หูเดวูได้ฮะแล้วตามต่อครับจังหวะนี้หิวบิงไหมเฮ้ย นึกว่าจะบิงเข้าฮะ บิงหลบมา ไม่หิวเท่าไหร่ แสนบอกฟาร์มแป๊บ <laughs> แสนเพิ่งมีไฟเบสเวลสองครับผม
Your bones, flesh on your flesh. Yes, feeding frenzy.
ดึงอ่า ไปแล้วลากแครี่ออกมาก่อนแถว
Of course.
มาดัน อะไรนี่มันลืมเรียกอวตารมาวันนี้ <coughs> จะใส่มอสนะครับแต่มอสมอสเดโวไม่มีว่ะ มอสอนิเมะเดโวไม่มีเลยไม่มีคนทำเอาวะ ทำไม่นี่ได้ไหมลูฟี่อ่ะ ลูฟี่หมัดหมัดยาวอ่ะเออได้อยู่นะ กัดก็ทั้งมัน <laughs> เอามือยาวไว้ก่อนเออ เนี่ยกัดไปครับ สวย แล้วดึงมาต่อโอ้โหแล้วอีทันเดอร์ได้สอง
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
แล้วใครให้ทาฟ้ามาวัดเจลา ไปฮะจีจี ไม่ไหวฮะเล่นใหม่ดีกว่า
Barracks has
แคลง carry ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ไม่เกิดเลยครับผม ดู carry สามตายสิบสองอ่ะโอ้โหแต่หนีฟาร์มคิวห้าอยู่ตายสอง แต่ของไม่ทันนะครับเมดเบนมัน มันได้ป้อมได้บวกไง
My hunger drives me.
ลงไง ลงไหมลง ลงว่ะ ลงนี่ฮะแล้ววาร์ปหนีทันเดอร์พาเรียบร้อย ไป จี จี ต่อพายุมาวะ
Show me the way.
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึง hack map ไหมเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวขอดูเวอร์ชั่นปิดหมอกดิ อ๋อมันมีวอร์ดฮะมันมีวอร์ด นี่มีวอร์ดอยู่ตรงนี้ฮะ แต่ก็แม่นเกินมึงก็แม่นเกินดูดิ ดู ดูดิ ปึ๊บ
You're mine.
<laughs> มึงก็แม่นเกิน ไม่มีวอร์ดก็เออแม่นเกินไอ้เหี้ย
Do your
คมคม ไอ้นี่งงเลยอะไอ้วินดีวินดี
Hunger drives me.
ดึงลมคมกริบ หวานไม่เจอมันบอดตรงนี้ <laughs> ไอ้แค่เห็นเงาตะพุ่มตะพุ่มมันก็บิงมาดึงเล่นแล้ว
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
มีดาวฟ้ามือ ยาวไง โอ้ยเอาจ้า
I'm famished. Time to fill the void that is my hunger.
ปึ๊บไม่โดน มาจบเลยแล้วกัน แปดทียี่ห้าคิวแล้วโหนี่เดโวเนี่ย
Show me the way.
อ้าวคอนเลยฮะโอ้โห เราจบที่ยี่ห้าตัวไปแล้วบ๊ายบาย